ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกัน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้ คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณ ได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าชาวลัคนาราศีกันในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนี้จะมีเหตุการณ์ทั้งด้านดีด้านเสียอย่างไร เรามาติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณคือตำแหน่งของดาวพุธ แต่ในช่วงปักหลังนี้โคจรตกในเรือนของอริ อริดูจังหวะสองก็ไปตกในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือชื่อเสียง ฉะนั้นคุณอาจจะมีปัญหาลีเรื่องราว มีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคุณเจ้านายคุณ หรือคนที่คุณเคารพนับถือ แต่เกิดเรื่องเกิดราวเกิดความไม่ดีเข้าใจผิด หรือความไม่ลงรอยซึ่งกันและกันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ หรือไม่ก็มีเรื่องที่จะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นหนี้เป็นสิน หรือมีคนเอาคุณไปกล่าวร้ายใส่ร้ายป้ายสี จึงทำให้คุณมี เอ่อ ชื่อเสียงที่เป็นลบ จะคุยกับใครหรือจะได้ยินได้ฟังมามันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดจึงทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวหรือรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยดีนักก็อาจจะกลายเป็นทุกข์หรือเป็นความกังวลใจก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องผู้ใหญ่เรื่องชื่อเสียงก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุหรือเคราะห์ต่างๆที่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่มีอยู่แล้วหรืออุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็เป็นเรื่องฉุกเฉินที่มันมีอะไรที่เกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความรู้สึกเครียดกังวลใจก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะชาวลัคนาราศีกันต้องบอกเลยว่าอีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้า จะมีเรื่องร้อยแปดพันเก้าที่จะเป็นเรื่องลบๆที่จะต้องเข้ามาในสมองของคุณให้คุณได้คิดได้เครียดได้แก้ปัญหาก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าไว้ให้มากเพราะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะเป็นโรคซึมเศร้าอย่างมากเลยทีเดียวฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพของตนเองไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับหลังจากพ้นสิ้นเดือน มีนาคมนี้ดาวพุธหรือดาวประจำตัวของคุณจะโคจรย้ายก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับ เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงการงานดูบ้างตำแหน่งดาวพุธก็คือตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนั่นเอง พอโคจรตกเรือนเสียก็เลยกลายเป็นว่างานของคุณมีปัญหาถ้าคุณทำงานประจำทำงานกินเงินเดือน คุณสังเกตได้เลยว่าคุณรู้สึกเบื่อไม่อยากไปทำงาน มีปัญหากับหัวหน้าหรือเจ้านายของคุณ หรือรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงงานของคุณมันรู้สึกว่าไม่ happy ในการที่จะทำต่อไปหรือมีเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วมีที่ใหม่ที่ดีกว่าผลตอบแทนมากกว่าสวัสดิการ perfect กว่าก็มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนก็ลองดูนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่ถ้าคุณยังทำงานที่เดิมอยู่ปัญหาตอนนี้เกิดขึ้นร้อยแปดพันเก้าที่ผมบอกว่ามันจะต้องมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณทนได้ก็รอให้ผ่านเดือนนี้ไปแล้วก็จะดีแต่ถ้าคุณทนไม่ได้ปัญหาต่างๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ยังไงขอเป็นกำลังใจนะครับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของคนที่ทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้งานของคุณอาจจะเหนื่อยเลยทีเดียวเหนื่อยคือจะต้องวิ่งจะต้องคุยจะต้องเจรจาหรือจะต้องพบปะผู้หลักผู้ใหญ่แต่มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จะสรุปได้ในทันทีทันใดก็อาจจะต้องไปหลายๆเที่ยวหลายๆรอบจึงจะสรุปกับโปรเจกต์โครงการกับลูกค้าหรือกับคนสำคัญสำคัญนะครับฉะนั้นตอนนี้ต้องยอมรับว่ายอมเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาถ้าคุณยังโอเคกับตรงนี้อยู่เดี๋ยวงานของคุณมันจะเริ่มต้นดีขึ้นหลังจากพ้นสิ้นเดือนมีนาคมนี้ไปแล้วฉะนั้นก็ให้ชาวลัคนาราศีกันสู้ๆในช่วงระยะเวลานี้ดาวประจำตัวเสียแล้วก็ดาวการงานเสียพร้อมกันเลยทีเดียวฉะนั้นก็จะต้องมีเรื่องมีเหตุอะไรสักเรื่องหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งของดาวการเงินก็คือตำแหน่งของดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ตอนนี้เล็งลัคนาของคุณกอดกับดาวอาทิตย์ด้วย ตำแหน่งของดาวศุกร์ตัวนี้เล็งลัคนาถือว่าให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเล็งถือว่ามีคุณสมบัติถึงลัคนาของคุณ โอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีความเป็นไปได้ เพราะตำแหน่งของดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แล้วตกในเรือนปัตตานีซึ่งเล็งลัคนาของคุณ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เงินจากการลงทุนมีความเป็นไปได้ ได้เงินจากคนที่อยู่ไกลๆก็มีความเป็นไปได้ ได้เงินจากเพศตรงข้ามก็มีความเป็นไปได้ หรือจะได้จากคนรักคนเสน่หาก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาในช่วงนี้ มีโอกาสและจะทำให้แคชโฟลว์ของคุณเอาไปใช้จ่ายในค่าใช้จ่ายที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่าใช้จ่ายในครอบครัว ก็ยังถือว่าพอหมุนได้ยังพอหาได้อยู่ ถึงแม้การงานจะมีปัญหาจะมีอุปสรรคจะมีความเหนื่อยยาก แต่การเงินยังพอที่จะหมุนได้ หรืออย่างน้อยยังพอที่จะหาได้ จะจับแพะชนแกะยังไงก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เรามาโฟกัสเรื่องของความรักดูบ้าง ตำแหน่งของดาวความรักของคุณคือตำแหน่งของดาวพฤหัสนั่นเอง ดาวพฤหัสเนี่ยเอ่อตอนนี้ตกในเรือนปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆ แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ แต่ดาวพฤหัสตัวนี้มีตำแหน่งเป็นนิจไม่ให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ไม่เสียหายมากมาย แต่ก็ไม่ได้ให้คุณเต็มร้อย ฉะนั้นก็อาจจะให้คุณไม่มากพอ ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณหากคุณมีครอบครัว มีคู่ชีวิต มีแฟน เป็นเรื่องเป็นราวใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ยังโอเคอยู่ ตอนนี้คุณมีความรู้สึก inner กับเรื่องของคู่ที่คุณ ใช้ชีวิตร่วมกันในปัจจุบันนี้อย่างมากเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าไม่น่าจะมีเหตุหรือมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ยังอยู่ด้วยกันยังใช้ชีวิตร่วมกัน หรืออย่างน้อยยังพึ่งพาอาศัยด้วยกันได้ ยังช่วยกันทำมาหากินได้อย่างเป็นปกติ อาจจะมีเรื่องระแวงบ้าง มีเรื่องเอ่อผิดสังเกตบ้าง แต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แตกหักหรือแตกแยกแต่อย่างใด เพราะดาวความรักของคุณยังโคจรในเรือนหรือใน มิติที่ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเป็นลำดับ ดีขึ้นมาในระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ยังไงก็แล้วแต่ ในตอนนี้ดาวความรักของคุณไม่เสีย แต่มันยังมีตำแหน่งเป็นนิจก็ยังไม่ ยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาได้แบบก้าวกระโดดอย่างที่คุณตั้งใจหวังไว้แต่ก็ให้อดทนรอใจเย็นสักนิดหนึ่งผมว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสั่นคลอนตอนนี้ยังไม่มีแต่หลังจากเดือนหน้าไปแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าในคลิปนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมความสัมพันธ์และความรักของคุณยังลงตัวอยู่นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภคิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ถ้าคุณเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เชื่อมั่นว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะตำแหน่งของดาวโชคลาภมาตกในเรื่องการเงินของคุณแล้วถือว่าในช่วงนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่มีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหรือจะหยิบยื่นกู้เงินกู้ธนาคารกู้ไฟแนนซ์หรือจะกู้ โอ ดี ก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้จะขายทรัพย์ก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ภูมิแอสโต สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ